สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มีวิธีการชำปลายไหลบอนแบบง่ายๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ไปทดลองทำกันนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าเป็นวิธีการที่ง่ายมากและก็สะดวกสบาย แถมวิธีการนี้ถ้าหากว่าเราชำเสร็จแล้วรากเดิน ก็สามารถตัดส่งให้กับลูกค้าของเราได้เลย โดยที่ต้นบอนของเราไม่มีการหยุดชะงักการเจริญเติบโตนะครับ แต่ ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าปลายไหลบอนแบบไหนที่เหมาะสมที่เราจะทำการชำนะครับสำหรับปลายไหลบอนแบบนี้ก็คือตอนนี้จะเห็นว่าเขามีแต่ปลายแหลมยังไม่มีใบเล็กๆโผล่ออกมา แบบนี้ยังไม่เหมาะที่เราจะมาชำปลายไหลนะครับสำหรับปลายไหลที่เหมาะที่เราจะนำมาชำได้ต้องมีใบเล็กๆโผล่ขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ ใบเล็กๆแบบนี้เมื่อมีใบเล็กๆแบบนี้มาแล้ว แสดงว่าเขาจะไม่ยืดไหลต่อไปแล้วนะครับ ก็คือจะสิ้นสุดแค่นี้เองเราก็สามารถที่จะนำ ไหลพวกนี้มาชำได้เลย แต่เราก็จะไม่ตัดนะครับ เราก็จะปล่อยให้ไหลอยู่แบบนี้แหละ แต่เราสามารถที่จะชำต่อได้เลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำแบบง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือชำกันได้เลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมีกระถางใบเล็กๆ1ใบ แล้วก็แก้วกาแฟ เล็กๆแค่นั้นเองนะครับ ก็คือสามารถเอามาซ้อนกันได้แบบนี้ ซึ่ง วิธีการนี้จะง่ายมากถ้าหากว่าเราตัดแล้วก็ส่งให้กับลูกค้านะครับ สะดวกมากในการแพ็คด้วยนะครับ วิธีการก็เมื่อเราได้กระถางมาเสร็จแล้วเราก็นำวัสดุปลูกที่เราจัดเตรียมไว้แล้วมาเพื่อที่จะ ปลูกบอนของเรา หลังจากนั้น เราก็นำกระถางมาซ้อนกัน จับ ไหลที่เราต้องการจะปลูกมาวางไว้บนกระถางของเรา เพิ่มวัสดุปลูกไปอีกนิดนึง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายมาก ถ้าหากว่าใครกลัวว่าปลายไหลของเราจะ หลุดออกมาก็หาอะไรที่หนักๆมาลองนะมาทับไว้นะครับ อาจจะเป็นก้อนหินหรือว่าอะไรก็ได้ที่หนักๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำ ก็ให้ท่วมไปเลยนะครับ เพื่อที่รากของเขาเดิน แล้วจะทะลุลงไปข้างล่างได้แบบ สบายๆเลย ตอนนี้ก็น้ำเต็มขึ้นมาข้างบนนี่เลยนะครับ ก็คือใส่แค่นี้แหละครับผมครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆ ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าต้นที่ผมทำเสร็จแล้วจะมีผลเป็นแบบไหนนะครับ และนี่ก็คือต้นที่ผมได้ ทดลองทำแล้วก็ตัดส่งไปให้ลูกค้าเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้ดียอดเยี่ยมมากเลยครับ รากเขาจะออกมาตึมแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะส่งให้กับลูกค้าของเรา เราก็แค่เทน้ำที่อยู่ข้าง ล่างนี้ออกทิ้งไปนะครับ แก้วก็ใช้แก้วใบเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นพวก ฟองน้ำหรือว่ากระดาษทิชชู่ก็ได้ชุบน้ำแล้วก็ยัดลงไปแทนน้ำตรงนี้เพื่อให้รากของเรา เพื่อให้รากข้างล่างได้รับความชื้นอยู่ ซึ่งวิธีการนี้บอนของเราเมื่อเราตัดแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าเลย จะไม่มีปัญหาเรื่องการหยุดชะงักการเจริญเติบโตเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ถ้าหากว่าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ